การประกวดคลิปวิดีโอการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนบ้านทอนพลา จัดทำขึ้นตามแนวโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนเห็นคุณค่าและความสำคัญของพันไม้ จึงเป็นการดำเนินงานที่อิงรูปแบบของสวนพฤกษศาสตร์ และเป็นสื่อให้เยาวชนนั้นได้ใกล้ชิดกับพืชพันธุ์ไม้ เห็นคุณค่าประโยชน์ ความสวยงาม อันก่อให้เกิดความคิดที่จะอนุรักษ์พันธุกรรมพืชต่อไป
สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของเรา ได้น้อมนำเอา แนวพระราชดำริ มาเป็นแนวความคิด สร้างจิตสำนึกที่ดี ให้ทุกคนมีใจรักพืชพันธุ์ ร่วมกันทำป้ายพันไม้สมบูรณ์ บันทึกข้อมูลเอาไว้เป็นไปตามคัน ปลูกเพิ่มเติมทุกปี ให้มากมีหลายพัน ศึกษาทุกด้านแล้วรายงานผล ต้นไม้ทุกต้น ใช้เป็นผลงาน บูรณาการให้เป็นแหล่งเรียนสืบค้น นำประโยชน์พันไม้ ไปใช้กับชีวิตตน ให้บังเกิดผล อยู่บนฐานความยั่งยืน สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของเรา มีร่มมีเงา ได้อาศัยความร่มรื่น เราร่วมใจอนุรักษ์ พันไม้ให้คืน สู่ความยั่งยืน คู่พื้นแผ่นดิน ต้นไม้ทุกต้น ใช้เป็นผลงานบูรณาการให้เป็นแหล่งเรียนสืบค้น นำประโยชน์พันไม้ ไปใช้กับชีวิตตน ให้บังเกิดผล อยู่บนฐานความยั่งยืน สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของเรา มีร่มมีเงา ได้อาศัยความร่มรื่น เราร่วมใจอนุรักษ์ พันไม้ให้คืน สู่ความยั่งยืน คู่พื้นแผ่นดิน